นะบทที่สี่นะครับตอนที่สามนะครับเราจะมาเริ่ม นะในเรื่องของ พลังงานจากถ่านหินในเรื่องของขั้นตอนการดำเนินงานของโรงไฟฟ้าถ่านหิน นะซึ่ง โรงไฟฟ้าถ่านหิน นะในการผลิตกระแสไฟฟ้านั้นก็จะมีขั้นตอนต่างๆนะที่ นำมาพูดให้เราฟังนะครับในวันนี้ก็ นะในเรื่องของขั้นตอนที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการขนส่งถ่านหิน ซึ่งตามปกติแล้วนะครับโรงไฟฟ้าถ่านพลังงานจากถ่านหินส่วนมากจะเลือก สถานที่ใกล้แหล่งน้ำหรือทะเลเนื่องจากสามารถที่จะลำเลียงถ่านหินได้ง่ายและก็สะดวกประหยัดค่าขนส่ง นะครับ แล้วก็ต้องใช้น้ำจำนวนมากในการระบายความร้อนให้ไอน้ำที่ผ่านกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วนะครับสามารถที่จะนำมาหมุนเวียนใช้ในระบบต่อไป ถ่านหินที่ขนส่งมาจากเรือนะจะกองไว้ที่พื้นดินนะหรือเก็บไว้ในโกดัง และโดยระบบสายพานลำเลียงหรือวิธีอื่นตามความเหมาะสม ในถ่านหินนะครับที่แม่เมาะจังหวัดลำปางจะลำเลียงถ่านหินด้วยระบบรถทางรถยนต์ นะแล้วก็ส่งมาที่จุดลำเลียงโดยสายพาน นะครับอันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับการขนส่งถ่านหิน อันที่สองครับการลำเลียงถ่านหินนะครับถ่านหินจะถูกลำเลียง นะโดยระบบสายพานส่งเข้าสู่เครื่องย่อยถ่านหินชุดแรก ขนาดถ่านหินที่ผ่านการบดนะครับจะไม่โตกว่าสามสิบลูกบาศก์เซนติเมตร นะจากนั้นนะครับ สายพานก็จะลำเลียงมายังกองย่อย นะครับลำดับต่อมา ถ่านหินจะถูกลำเลียงมายังโรงย่อยถ่านหินนะครับโดยมีระบบแม่เหล็กไฟฟ้าและระบบตรวจจับโลหะเพื่อทำการแยกโลหะที่ไม่ต้องการออกจากถ่านหินนะครับอันนี้คือขั้นตอนที่สองคือการลำเลียงถ่านหิน อันที่สามนะครับขั้นตอนที่สามนะการบดถ่านหิน นะซึ่งขั้นตอนนี้ ถ่านหินก็จะถูกลำเลียงเข้าสู่การบดถ่านหินให้เป็นเม็ดลดให้เป็นเม็ดเล็กๆนะลงนะอีกประมาณ หนึ่งถึงสี่ ของนิ้ว นะหรือ เล็กกว่านั้นนะเพื่อง่ายต่อการนะครับนำไปเข้าสู่กระบวนการเผาไหม้ต่อไป ขั้นตอนที่สี่ถ่านหินที่บดแล้วนะจะเข้าสู่เตาเผาไซโคลนเขาเรียกว่า cyclone furnace เพื่อให้ค่าพลังงานความร้อนแก่น้ำใน boiler นะครับโดยน้ำจำนวนมากจาก boiler จะกลายเป็นไอที่ความร้อนสูงประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส และพัดลมพลังงานสูงจะเป่าอากาศเข้าสู่ boiler เพื่อให้เกิดการเผาไหม้ที่มีประสิทธิภาพดีและก็สมบูรณ์ยิ่งขึ้น นะครับอันนี้คือขั้นตอนที่สี่ นะครับ ขั้นตอนที่ห้า นะครับไอน้ำที่มีความดันสูง นะครับ ก็จะไปขับใบพัดของ turbine ให้หมุนด้วยความเร็วรอบประมาณ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที ซึ่งต่อเข้ากับ generator นะหรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้า แล้วก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าสลับที่มีความแรงไฟฟ้าประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นสี่พัน โวลต์นะครับอันนี้ขั้นตอนที่ห้า ขั้นตอนที่หก กระแสไฟฟ้าที่ถูกส่งไปยังหม้อแปลงไฟฟ้านะครับทรานส์ฟอร์เมอร์ เพื่อที่จะเพิ่มแรงดันไฟฟ้าให้สูงขึ้นถึง สองแสนสามหมื่น โวลต์นะครับจากนั้นกระแสไฟฟ้าจะถูกส่งไปยัง substation หรือ sub นะครับแล้วก็จาก substation นั้นก็จะส่งไปยังสายส่งแรงสูง High Voltage Transmission Line นะครับ เพื่อส่งไฟฟ้าไปยังบ้านเรือนหรือ โรงงานต่อไป อันนี้คือภาพแสดงการลำเลียงถ่านหินนะครับ เมื่อรถนะครับ นะลำเลียงถ่านหินมาเทที่ไซโลโกดังนะครับก็จะลำเก็บไว้แล้วก็ลำเลียงถ่านหินมานะครับ นะมาบดให้ละเอียด นะพร้อมที่จะเอาไปใช้งานต่อไป อันนี้คือแผนภาพนะครับแสดงขั้นตอนการผลิตไฟจากถ่านหิน นะครับอันนี้คือ นะครับเรือขนถ่านหิน นะครับเรือขนถ่านหินมาที่ นะมาที่นี่แล้วก็มีเครน ก้ามปูนะครับก็มีอุปกรณ์ นะครับลำเลียงถ่านหินนะครับ อันนี้คือลานกองถ่านหินนะครับท่าเรือนะกองถ่านหินไว้ นะแล้วก็กองถ่านหินเสร็จแล้วก็จะมีสายพานลำเลียงนะเข้าสู่ นะครับเข้าสู่ นะเครื่องบดถ่านหิน นะเครื่องบดถ่านหินนะเครื่องบดถ่านหินก็จะบดถ่านหินได้เป็น นะปริมาตรที่ที่เล็กลงแล้วก็ นะฟีดเข้าสู่เตาเผา นะฟีดเข้าสู่เตาเผา นะ furnace นะครับ furnace ก็จะไปต้ม นะไอน้ำนะไอน้ำนะไอน้ำก็จะเป็นไอน้ำแรงดันสูงนะครับก็จะมาหมุน turbine นะครับ turbine ตัวนี้ก็จะนะต่อเข้ากับ generator นะครับ generator คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้า นะออกจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็เป็นหม้อแปลงไฟฟ้านะครับก็เป็นสายส่งไฟฟ้าแล้วก็ส่ง นะไปยังผู้ใช้ไฟฟ้าต่อไป นะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของ นะขั้นตอนการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหิน ส่วน นะครับส่วน นะครับถ่านหินที่เผาไหม้เสร็จแล้วนี่นะครับถ่านหินที่เผาไหม้เสร็จแล้วนี่ นะก็จะเป็นขี้เถ้านะมาตรงนี้นะขี้เถ้าตรงนี้ นะครับก่อนที่จะมาถึงตรงนี้ก็ก็จะเป็นพวกเครื่องดักฝุ่น นะมีเครื่องดักฝุ่นนะเครื่อง นะเครื่องดักฝุ่นนะดักฝุ่นมาตรงนี้ นะครับแล้วก็มีเครื่อง นะ กำจัดซัลเฟอร์ไดออกไซด์ นะอันนี้ก็คือปล่อยนะ stack ปล่องควัน นะ stack นะครับปล่องควัน นะครับ นะครับอันนี้ก็คือ นะขั้นตอนการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหิน อันนี้คือเหมืองถ่านหินแม่เมาะที่จังหวัดลำปาง นะครับนะ นี่คือ รถที่ใช้งานนะครับรถที่ใช้งานในเมืองถ่านหินที่ แม่เมาะจังหวัดลำปาง นะครับอันนี้ ในการลำเลียงถ่านหิน นะครับ มาดูต่อไปครับขั้นตอนการใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิง นะครับซึ่ง ในการที่จะนำถ่านหินมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้านั้น นะครับถ่านหินลิกไนต์ โดยสภาพ นะของตัวมันเองแล้วมันติดไฟค่อนข้างยาก นะซึ่งในช่วงแรกของการจุดเตา นะต้องใช้ light on จุดนำก่อน นะครับโดยใช้หัวฉีดน้ำมันฉีด light on นะ light oil นะให้กระจายเป็นฝอย เข้าไปในตัวเตานะครับใช้ระบบจุดระเบิดโดยการ spark ของ นะไฟฟ้าแรงสูงทำให้ light oil นะครับลุกไหม้ภายในเตา เมื่อการเผาไหม้ light oil อยู่ในสภาวะคงที่ อุณหภูมิภายในเตาสูงพอจึงจะเริ่มนะเผาถ่านหินลิกไนต์ต่อไป นะซึ่งถ่านหินที่บดแล้วจะมีขนาดประมาณ เจ็ดสิบห้าส่วนพัน นะครับมิลลิเมตร นะอุณหภูมิประมาณหกสิบองศาเซลเซียสจะถูกลมร้อน พาขึ้นไปตามท่อส่งถ่านหินไปยังหัวฉีดถ่านหิน นะครับ coal burner หัวฉีดถ่านหินก็จะทำหน้าที่ควบคุมให้ถ่านกระจายไปในเตาอย่างมีระบบสม่ำเสมอ นะครับเมื่อ ผงถ่านหินปะทะกับ light oil นะที่กำลังลุกไหม้และมีอุณหภูมิสูง ผงถ่านหินจะติดไฟและเกิดการเผาไหม้ขึ้น นะครับซึ่งในช่วงนี้ก็จะหยุดนะการใช้ light oil และก็ใช้ถ่านหินเพียงอย่างเดียว นะครับ การทำงานของโรงไฟฟ้าถ่านหินนะครับหนึ่งคือการเปลี่ยนพลังงานสะสมในถ่านหินให้เป็นพลังงานความร้อน โดยการเผาไหม้หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการสันดาปนะ combustion อันที่สองครับ พลังงานความร้อนที่ได้จากการเผาไหม้ถูกส่งผ่านไปให้กับน้ำทำให้น้ำกลายเป็นไอน้ำมีอุณหภูมิและความดันสูง สาม เปลี่ยนพลังงานความร้อนของไอน้ำให้เป็นพลังงานกล โดยใช้ไอน้ำไปหมุนกังหันไอน้ำ สี่ เปลี่ยนพลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้าโดยให้กังหันไอน้ำไปหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเป็นการสิ้นสุดขั้นตอนการแปรสภาพพลังงาน นะครับอันนี้คือภาพ นะโรงไฟฟ้าถ่านหินแม่เมาะเนี่ยนะครับที่จังหวัดลำปาง นะครับ ต่อไปนะครับมาดูอุปกรณ์ของโรงโรงไฟฟ้าถ่านหิน นะครับอุปกรณ์นะ ที่สำคัญนะครับของโรงไฟฟ้าถ่านหินมีอะไรบ้างอันแรกก็คือ Air Heater หรือเครื่องอุ่นอากาศ นะซึ่ง Air Heater นั้นจะเป็นอุปกรณ์เพิ่มอุณหภูมิแก่อากาศ ก่อนที่จะเข้าไปช่วยในการเผาไหม้เชื้อเพลิง เครื่องอุ่นอากาศนี้ทำงานโดยรับความร้อนจากก๊าซร้อนที่ออกจาก นะครับหม้อน้ำแล้วก็ถ่ายเทความร้อนดังกล่าวให้กับอากาศ นะ Air Heater นะครับเครื่องอุ่นอากาศ สอง แผงท่อรับความร้อน นะครับแผงท่อรับความร้อนหรือ Economizer นะครับเป็นแผงท่อน้ำ ซึ่งทำให้น้ำที่เข้าไปในหม้อน้ำมีอุณหภูมิสูงขึ้นอีกขั้นหนึ่ง แผงนี้จะติดตั้งอยู่บริเวณช่วงสุดท้ายก่อนที่ก๊าซร้อนจะเกิดจากการเผาไหม้ ออกจากตัวหม้อน้ำนะครับเพื่อรับความร้อนจากก๊าซร้อน แล้วก็ถ่ายเทให้แก่น้ำที่เข้าหม้อน้ำนะครับอันนี้คือแผงท่อรับความร้อน นะ Economizer สาม เครื่องแยกไอน้ำ Boiler Drum นะครับเครื่องแยกไอน้ำนั้นนะจะมีลักษณะเป็นเหล็กเป็นเหล็กหนานะครับรูปแคปซูล ที่สามารถทนความดันและอุณหภูมิสูงภายในเครื่องแยกไอน้ำมีอุปกรณ์ Cyclone Separator นะครับหรือและก็ Steam Scrubber นะครับ จะทำหน้าที่แยกไอน้ำออกจากน้ำโดยอาศัยหลักการหนีแรงศูนย์กลางและการเปลี่ยนทิศการไหล นะครับเครื่องแยกไอน้ำ สี่ boiler นะครับหรือหม้อน้ำ นะหม้อน้ำก็คือตัวเตา นะซึ่งมีท่อเหล็กทนต่อความดันและอุณหภูมิสูงประกอบกันเป็นผนัง นะครับเป็นผนัง สีด้านของเตา ภายในท่อเหล่านี้จะมีน้ำไหลวนอยู่ส่วนบนของตัวเตามีแผง ท่อไอน้ำแขวนลอยเป็นท่อรับไอน้ำที่ออกจาก เครื่องแยกไอน้ำมารับความร้อนจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงอีกครั้งเพื่อเพิ่มอุณหภูมิแก่ไอน้ำให้สูงขึ้น และส่งไอน้ำอุณหภูมิสูงนี้ออกจากหม้อน้ำไปยังท่อนำไอน้ำ เพื่อไปหมุนเครื่องกังหันไอน้ำนะครับอันนี้ก็คือหม้อน้ำ boiler หลักการทำงานของระบบหม้อน้ำนะครับ ซึ่งการทำงานของระบบหม้อน้ำนั้นนะขั้นแรกน้ำบริสุทธิ์นะปราศจากแร่ธาตุเขาเรียกว่า demineralized water นั้นก็จะถูกสูบ นะเข้าไปสู่หม้อน้ำ นะสูบเข้าไปที่หม้อน้ำในระดับที่เหมาะสม จากนั้นจะจุดเชื้อเพลิงภายในเตา นะครับซึ่งความร้อนจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงส่งผ่านไปยังน้ำ ในท่อผนังเตา นะครับทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น และเกิดการไหลเวียน น้ำที่มีอุณหภูมิสูงสุดจะกลายเป็นไอน้ำและมีความดันสูงขึ้นจะไหลเข้าสู่เครื่องแยกไอน้ำเพื่อแยกไอน้ำออก ไอน้ำจะไหลเข้าสู่แผงท่อไอน้ำเพื่อรับความร้อนจากก๊าซร้อนที่เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงอีกครั้งหนึ่ง นะครับจนมีอุณหภูมิสูงขึ้นพอเหมาะที่จะไหลออกจากหม้อน้ำ ผ่านไปยังท่อนำไอน้ำ เพื่อไปหมุนเครื่องกังหันไอน้ำต่อไป อันที่หกนะครับหลักการทำงานของ เครื่องกังหันไอน้ำ นะ Steam Turbine เครื่องกังหันไอน้ำนะครับจะใช้เปลี่ยนพลังงานความร้อนของไอน้ำให้เป็นพลังงานกล มีส่วนประกอบสำคัญก็คือระบบควบคุม เพลาหมุนและก็ใบพัดตัวถังและใบพัดและก็เครื่องควบแน่นนะครับอันนี้คือ เครื่องทำงานการทำงานของเครื่องกังหันไอน้ำ นะอันนี้คือจะเป็นตัวในการเปลี่ยน นะพลังงานความร้อนของไอน้ำให้เป็นพลังงานกล ไอน้ำอุณหภูมิและความดันสูง นะครับอันที่เจ็ดนี้ก็คือไอน้ำอุณหภูมิและความดันสูงจากท่อนำไอน้ำนะครับจะไหลผ่านวาล์วของระบบควบคุม นะซึ่งจะควบคุมการไหลของน้ำนะครับให้อยู่ในภาวะที่ต้องการเข้าสู่เครื่องกังหันไอน้ำ ซึ่งประกอบด้วยตัวถังมีเพลาหมุน และใบพัดติดตั้งอยู่ภายใน นะครับเมื่อไอน้ำไหลเข้าไปในตัวกังหัน ความดันของไอน้ำจะลดลงและเกิดการขยายตัวทำให้ปริมาตรของไอน้ำเพิ่มขึ้น มีผลทำให้ความเร็วในการไหลของไอน้ำสูงขึ้น เมื่อไอน้ำความเร็วสูงนี้ไปปะทะกับใบพัดนะครับจำนวนหลายชุดที่ติดกับเพลาก็จะเกิดแรงผลักดัน นะครับให้เพลาของกังหันหมุนก่อกำเนิดพลังงานกลของไอน้ำผ่านชุดของใบพัดจนครบ นะครับ ตอนที่สามนะครับก็จะ จบนะครับแล้วจะขึ้นตอนที่สี่ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ